สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Valiant Hearts The Great War part ที่ 6 นะครับ part ที่แล้วครับเราได้เล่นเป็นแอนนานะครับ แล้วก็ได้รู้นะครับว่าที่ผ่านมาแอนนาผ่านเรื่องอะไรมาบ้างครับ ในช่วง 9 เดือนก่อนมาเจอกับเฟรดดี้แล้วก็เอมิลนะครับ เรียกได้เลยครับว่าหญิงสาวคนนี้ช่วยชีวิตคนในแนวรบมาเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายเยอรมันหรือว่า ฝ่ายฝรั่งเศสหรือกระทั่งประชาชนก็ตามนะครับ ช่วยมาเยอะมาก แล้วก็เราได้รู้ความลับอีกอย่างนึงครับ พ่อของแอนนานะครับถูก บารอนวอนดอฟนะครับที่เป็นนายพลของทางฝั่งเยอรมันนะครับ จับตัวไปเพราะว่า เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งในเรื่องของการ สร้างอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นเรือบินหรือแก๊สพิษก็ต่างก็เป็นผลงานของพ่อแอนนาทั้งนั้นเลยครับ จนตอนนี้ครับเราได้เล่นเป็นแอนนากลับมาในช่วงเวลาปัจจุบันนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นครับคือเฟรดดี้ทำเรือเหาะ ของบารอนวอนดอฟที่พ่อของแอนนาอยู่นะครับ จนร่วง แล้วก็แอนนาต้องขับรถตามมาถึงที่นี่พร้อมกับน้องหมานะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราต้องเรียกไปช่วยพ่อของแอนนากันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมั่ง เพราะว่า เรือเหาะ โหม่งโลกอย่างแรงเลยครับ แล้วก็ระเบิด จะรอดไหมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อ่ะ มันไปกันเลยน้องหมา ไป เดี๋ยวสำรวจพื้นที่ก่อน อ้าว นี่อะไร ฝรั่งเศส โอเค รีบไปดีกว่า เร็วๆ เดี๋ยว รอดูการเคลื่อนไหวมันก่อน รีบไปรีบไปรีบไป แล้วก็ให้น้องหมาถ่วงเวลาไว้ เอาไปไปไป แล้วเราก็รีบไป
Walt.
เอามาเร็วน้องหมา
Viens ici. Walt.
เอาไป ไปล่อก่อน โอเคขอบใจ
Vas-y. Non, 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 non. Allez.
โอเค โอ้ ยากยาก
Allez, courage. Va mieux.
อ่ะ
Voilà, c'est bien.
ฉีดยา โอ้
Courage, Nebo. Voilà. Allez, allez, courage.
โอเค
Va mieux.
กึก
Voilà.
เรียบร้อย แล้วก็แคะกระสุนอีก นี่
Courage, Nebo.
นี่
Voilà.
โอ้ย อย่าตะโกนดังสิ
Allez, courage.
เดี๋ยวรู้กันหมด โอเค
Danke. Ik welgerte. Hey!
โอเครีบไปรีบไป ดีนะได้ข้อมูลมา รีบไปเร็วๆหวังว่าจะไม่เจออะไรอยู่ข้างหน้านะ โอ้ย ให้ตายเละขนาดนี้จะรอดไหมเนี่ยเอ้ย ข้าว เอ้ยข้าวเดี๋ยวอะไรวะ โอ้โห อัตราการรอดชีวิตหรือการตายของเรือเหาะ ง่ายๆคือเพราะว่าเรือเหาะบินได้ด้วยไฮโดรเจนกับออกซิเจน ถ้าหากว่ามันเกิดถูกยิงขึ้นมาแล้วระเบิดกลางอากาศแล้วก็ตู้ม เรียกว่าระเบิดลูกใหญ่ลอยฟ้าดีๆนี่เองอ่ะ แล้วเนี่ย โอ้ การพิการงั้นเหรอ แทบไม่ต้องพูดถึงเลยว่าสมัยนั้นหลังจากจบสงครามแล้วลำบากแค่ไหนนะ เอาเหอะ เฮ้ยเดี๋ยวน้องหมาเห่าอะไร โอเค เดี๋ยว เอาไปล่อมาหน่อย ต้องการคันโยกตรงนี้มีอะไรให้เก็บ มีคันโยกตรงนั้น เดี๋ยวนะ เอาน้องหมาไปเก็บมา โอเคมาเลยมาเลยมาเลยเร็ว เฮ้ยเฮ้ยน้องหมา โอ้โหมันก็มาเร็วๆเดี๋ยว
Allez, allez.
เอาตามมาตามมา เอามา เก่งมากเก่งมากไปเร็วๆ อุ้ยเกือบกลายเป็นหมาย่างแล้วไม่เหรอมึง เอาเปิด โอเค รีบไปช่วยดีกว่า ข่าวอยู่ไหนว่าข่าว
Walt.
ซากปืน
Oui, Walt. C'est bien.
มีโซ่ข้างบนเราต้องไปดึงอะแต่จะไปยังไงเนี่ย โอเคขึ้นไปขึ้นไป ดูรอบๆตัวก่อนว่ามีอะไรไหม โอ๊ย มีอะไรตรงนั้นน่ะ อ๋อน้องหมาไปเก็บ achievement หรือเปล่าวะ อะไร อ๋อไม่ใช่อุปกรณ์ เรามาเก็บทำไมวะ ขึ้นมาขึ้นมา น้องหมาเราอยู่ข้างล่างนะไปอยู่ข้าวก่อน โอ๊ย ตีไม่เข้า อะไรวะ มีอะไรเหมือนกับปากกาหรือตะปูวะ ช่างเถอะ ใช้ยังไงวะเนี่ย ดูไปเรื่อยๆมีอะไรใช้ได้ก็ใช้ก่อน เราต้องพาน้องหมาขึ้นไปด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยดูสิ ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวนะต้องหาทางทำให้ไฟนั้นดับไปก่อน อ๋อใช่ จริงสิ น่าจะขว้าง เดี๋ยวลองขว้างดู ถ้าลองขว้างกระสุนปืนใหญ่ลงมาได้ก็ดีเลย สิขว้างได้ไหมอ๋อได้ เดี๋ยวนะ รอก่อนโอเค ระเบิดร่วงเลย
Oui, bon chien.
โอเคข้าวรอหน่อยนะ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวนี้ ออกมา ช่วยเร็ว แล้วก็ น้องหมารีบช่วยเร็ว ไม่ได้ โอเค เอารีบช่วยมา โอเค
Allez.
เอาละเอาต่อไป ถ้าจะเจ็บหนักเราต้องเข้าไปช่วยก่อน อ่ะ อ้าวไม่ค้างอะไรกัน โอ้ย ลากมาเร็ว โอเค เดี๋ยว ข้างบนมีอะไรอีกไหมเนี่ย เราไปช่วยคาวแทบไม่ได้ อะไรวะเนี่ย โอเคเข้ามา โอ้ยรักษาได้ที เกมมันชอบค้าง รอหน่อยนะคาว อุ้ย นี่
Va mieux?
นี่โอเค เอาละอาการดีขึ้นแล้ว
Allez, courage. Allez.
เดี๋ยว
Courage, n'est bon. Voilà. Voilà, c'est
โอ้ยกดยากอันนี้
Va mieux?
โอเค
Allez, courage.
น่าจะอาการดีขึ้นแล้วนะคาว
Courage, n'est bon. Voilà. Voilà, c'est Va mieux?
โอเค
Allez, courage.
โอ้ยยากอันนี้ เร็วด้วย
Papa!
อ๋อไปกับเครื่องบินละ ยังรอดได้อีกนะเนี่ย
Allez, Karl. Karl, tiens bon. Allez, va.
โอเคน้องหมาไปตามเฟดดี้กับเอมิลมาด่วนเลยเร็วเร็ว รีบตามไปรีบตามไปเร็วเร็ว อุ้ย น้องหมานำไปเลย อ้าวเฮ้ย เฟดดี้ อ้าวเอาไงดีวะเนี่ย โอเคเฟดดี้ต้องไปทางนั้น ไป ไม่มีสะพานตรงนี้ ไปนี่ น้องหมา นะโอเคงั้นก่อนอื่นเลย เอาไปก่อน เดี๋ยวโอเคงั้นก็ต้องเป็นเดี๋ยว น้องหมา ไปสะพาน โอเคเรียบร้อย เอาไปเดี๋ยว
Whoa. Whoa. Whoa.
โอเคแปลว่าเราใช้หมาไม่ได้ละตรงนี้ไปแล้ว มีของให้เก็บตรงนั้น น้องหมาไปตรงนี้ เอาละ ไปเก็บตรงนี้ก่อน อะไรวะ ขวดเหล้า ขวดเหล้าหรือขวดยาไม่รู้นะ โอเคตรงนี้ เอาระเบิดมาหน่อย เอาไปไป ไปไปไป ลองดูสิ เอาเว้ยถอยถอยน้องหมาถอยถอยถอย มานี่ เกือบแย่แล้วไปล่ะ โอเคมีทางเลือกแล้ว งั้น น้องหมาไปล่อมัน โอเคโอเคขอโทษนะนี่แน่ นี่แน่ เฟดดี้ไปตรงนั้นไม่ได้ โอเค ไปเฟดดี้ก่อน เอาไปทางนี้ เฟดดี้ เอาถอยถอย จากนั้นเราคว้างไปตรงนี้ โอเคถอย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 น้องหมาถอยเร็ว โอ้เอาละ ไป เอาละตรงนี้เดี๋ยวอะไรวะ เอาน้องหมาขุดดูมีอะไร เอาไปไปไป มีตรงนั้นให้เอากลับไปให้เอมิล เอาไปทางนี้ เอาเอมิล มานี่ โอ้โหน้องหมาคาบระเบิด อ่ะใส่ตรงนี้แล้วหมุนสลัก เอาเฟดดี้มาตัดลวดให้หน่อย ขอบใจ
Merci, mon ami.
อ่ะของระเบิด เผื่อได้ใช้ระเบิด น้องหมาขอระเบิด เอามา โอเคลดเครื่องลงนิดนึง จากนั้นก็ เอาน้องหมามานี่อยู่ห่างไว้ อ๋อโอเคดูละ ต้องไปจุดไฟก่อน ไฟเสร็จปุ๊บ จุดไฟปุ๊บนะ เราก็ ว่างนี้ แล้วก็ตูม เรียบร้อย เอาไป หยิบมาแท่งหนึ่ง เผื่อได้ใช้ นั่นรถแอนนาอยู่นั้น
Ça va aller, allez. Émile?
Victory had a bittersweet taste for Anna.
เอา
Karl, seriously wounded, had been sent to a POW camp. Anna's father had disappeared with Baron von Dorf, and Emil was court-martialed for desertion. Cited for his bravery in Reims, Emil was fortunately pardoned and set free. Free to go back to the front.
เอาอีกแล้วเหรอ
February 21st, 1916. Winter had descended on the front. After joining back up with the army, Emil and Freddie were stationed near Verdun, suffering like many others from the harsh winter. That morning, the arrival of the mail raised spirits, but Marie's letter did not bring good news. In Saint-Mihiel, food was scarce, disease was rife, and the number of dead was growing. Out of this grim news, however, there was one ray of light, a photo of his grandson, Victor, standing on both feet and learning to walk.
โอเค ทีนี้มาที่เวอร์ดันละ สนามรบที่โหดที่สุดของช่วงสงครามโลกครั้งที่1เลย แต่ก็ไว้ก็มาต่อกันคราวหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ เจอปัญหามาเยอะพอละ ก็สำหรับ part นี้ครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Valiant Hearts The Great War part ที่ 6 เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้ครับ ผม นาย Red Wolf ขอลา ท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ